บนหนทาง แห่งความรักที่ดูยาวไกล ใจสองเราได้มาพบกัน ยังเหมือนใจ ฉันไม่เคยไกลเธอ เหมือนใจเธออยู่แสนไกล นานแสนนาน กว่าจะรู้ว่าเธอมีใจ ใจของเธอที่มีให้มา คงเป็นรักที่ใจถามหา คงเป็นรักที่รอ จะตามหัวใจไปจนสุดลาฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น สุดขอบฟ้าก็จะตามไป ตามหัวใจ เมื่อได้รู้หัวใจฉันเอง มีให้เธอผู้เดียวทุกวัน คนสำคัญที่ในใจเฝ้ารอ รอให้เธอเข้าใจ จะตามหัวใจไปจนสุดลาฟ้าไกล สุดขอบฟ้า
ท่านลุงครับ
ว่าไงกะลิม
ท่านลุง
โอ้ หลานรักของลุง โอ้โห โอ้โห ปีนี้ตัวเท่าโตขึ้นจนลุงกลุ้มเกือบทำไม่ไหวนะเป็นยังไง ฮะเป็นเด็กดีหรือเปล่า หรือว่าขี่อูฐเล่นกลางทะเลทรายทั้งวันทีเนี่ยฮะ
วิชาขี่อูฐบังคับเหยี่ยวเนี่ยเป็นวิชาที่ลูกผู้ชายครูฮานทุกคนต้องเรียนรู้นะครับท่านลุง
<laughs> แล้วอันไหนมันยากกว่ากันล่ะฮะกะลิม วิชาในห้องเรียนหรือว่าวิชาขี่อูฐบังคับเหยี่ยว
ทำได้ดีพอๆกันครับ
โอ้โหเก่งจริงๆน่ารักมากเออไปขึ้นรถกันเถอะลูกไป
ลุงดีใจจริงๆนะที่ได้เจอกะลิม
ผมดีใจยิ่งกว่าท่านลุงอีกครับ
นะจริงเหรอ
ครับท่านลุง
<laughs> ดีดีดี
ท่านลุงไปคราวนี้ทำไมไปนานจังเลยครับ
โอ้ ธุระมันเยอะอ่ะหืม <laughs> อ้าวหยุดทำไมแล้วกะลิม
เอ่อท่านลุงครับ
หืม นี่ ไม่เข้าไปข้างในกับลุงเหรอฮะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นนะ คอยลุงอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน
ครับท่านลุง
อืม
ท่านพี่
จำไม้ ลุกขึ้น
น้องดีใจที่สุดเลยค่ะท่านพี่ที่ท่านพี่กลับมาคูฮา ท่านพ่อน่ะรอคอยการกลับมาของท่านพี่ทุกวันเลยค่ะ
<laughs> ถึงยังไงยังไงพี่ก็จะต้องขอบใจน้องอยู่ดี ที่ช่วยดูแลท่านพ่อเป็นอย่างดี
หน้าที่ของน้องคือพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าค่ะท่านพี่
<laughs> แม่พี่ละซาบซึ้งน้ำใจของน้องคนนี้ของพี่นัก แต่ว่าถึงยังไงยังไงนะ พี่ก็จะต้องขอบใจจามาอยู่ดีแหละ เพราะช่วยดูแลกะลิมเป็นอย่างดีเสมอซาฮัดลูกชายของน้องเลย <laughs>
น้องคิดอยู่เสมอเลยค่ะว่าเขาน่ะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราคนหนึ่งเหมือนกัน ถึงแม้ว่า เลือดครึ่งหนึ่งของเขา จะเป็นเลือดของคนตะวันตกก็ตาม น้องก็ไม่เคยนึกรังเกียจเลยนะคะ
กะลิม
ท่านพี่คะ พูดไปก็เหมือนฟ้องนะคะ เด็กคนนี้ยิ่งโตก็ยิ่งดื้อค่ะ น้องรู้ดีค่ะ ว่าในใจของเขาเนี่ยมีแต่ความเกลียดชัง นี่น้องไม่ได้ใส่ความเด็กนะคะ น้องเป็นคนเดียวที่ใกล้ชิดแกที่สุด น้องรู้ดีค่ะ ว่าเด็กคนนี้ น่ากลัวขนาดไหน
แดเนียล เข้าทานอาหารเช้าของลูกให้หมดก่อนดีไหมคะ
หนูอยากออกไปเดินเล่นที่ชายหาดข้างนอกโน่นค่ะ
เรายังไปไหนไม่ได้นะจ๊ะกว่า daddy จะกลับมา
ทำไมเราจะต้องมาที่นี่ด้วยล่ะคะแม่
ก็เพราะว่า daddy อยากให้เรามาด้วยนะสิจ๊ะ ทำไม